สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin นะครับผม Server Global นะครับโดยสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับจุดฟาร์มการ์ดม่วงทั้งหมด 7 ใบ ซึ่งบอกเลยว่า 7 ใบนี้ล้วนแล้วแต่เป็นการ์ดสำคัญในการเล่นเกมนี้นะครับเช่นนะครับการ์ดเหมืองการ์ดวัวการ์ดไฮด้านะครับแล้วก็การ์ดป้องกันตรงเกาะนะครับไม่ว่าจะเป็นแซนแมนนะครับผมโดเกบินะครับ ไหนจะพวกการ์ดพาซาน่านะครับ แล้วก็ซอสฟิตนะครับซึ่งหลายๆใบเนี่ยก็สำคัญในการเล่นเกมนี้แน่นอนนะครับทั้งจุด มอนเกิด2กองแล้วก็จุดมอนเกิดแบบ ตายแล้วเกิดเลยนะครับก่อนเราจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมนะครับยังไงก็ฝากร้านเติมเกม ZGoTH ด้วยนะครับบริการเติมเกม Ragnarok Origin Server Global และเกมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยถ้าสนใจเติมเกมไหนนะครับกดลิงก์กันได้เลยนะครับที่สำคัญนะครับทาง ZGO นะครับยังบริการเติมเงินแบบอัตโนมัติผ่านทางเว็บไซต์ด้วยนะครับผมสนใจยังไงก็ทั้ง2อย่างอยู่ที่ลิงก์กันใต้แล้วครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะเริ่มจากการ์ดโจมตีก่อนเลยแล้วกันนะครับผมซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับวิธีนี้นะครับ ก็จะขอบอกเอาไว้สำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่ก่อนแล้วกันเพราะว่าบางคนเนี่ยหา monster ไม่เป็นหาการ์ดไม่เป็นว่าเราจะต้องไป search หาจากไหนให้มันวิ่ง auto ไปยังไง วิธีก็คือกดไกด์นะครับแล้วก็กดเข้าที่ monster ข้างบนนะครับ monster gallery นะครับวิธีนี้จะเป็นอะไรที่ง่ายสุดแล้วนะครับสมมติว่าคุณอยากจะได้การ์ดตัวไหนนะครับคุณก็แค่กดเลือกไปครับสมมติว่าคุณต้องการอยากได้การ์ดมาดุกใช่ไหมครับคุณก็แค่กดเลือกไปที่มาดุกครับแล้วคุณก็กดที่อยู่เห็นไหมครับเขาก็จะบอกว่าที่อยู่ตรงนี้คืออะไรเมื่อคุณคลิกตรงนี้นะครับมันก็จะวิ่งไปยังแผนที่ที่มี monster ตัวนี้อยู่ นะครับผมอย่างเช่นบางตัวอาจจะมี2 map นึกออกใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยในแต่ละ map อาจจะมีเยอะน้อยต่างกันดังนั้นเนี่ยคุณสามารถเลือกดูได้นะครับผมว่าคุณสะดวกที่จะไปฟาร์มแบบไหนนะครับแต่วันนี้นะครับผมจะมาแชร์การ์ดนะครับไม่ใช่แชร์การ์ดแชร์วิธีการหาการ์ดม่วงนะครับซึ่งเป็นการ์ดสำคัญในการเล่นเกมนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ใบแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับผมไปก็คือการ์ดเหมืองนะครับผมซึ่งการ์ดเหมืองเนี่ยนะครับผมจะ stop ให้ดูก่อนนะครับเวลาคุณ warp มาจากทางเหมืองเนี่ยนะครับคุณก็จะเข้ามาทางปกติเห็นไหมครับตรงจุดที่ผมติ๊กนะครับคือจุดแรกนะครับจุดนี้เนี่ยนะครับเป็นจุดที่มอน bug ครับผมเพราะว่ามอนตายแล้วเกิดเลยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นอาชีพที่มี skill วางพื้นที่เช่นพวก wizard วาง gravity เนี่ยผมบอกเลยว่าคุณอยู่แค่ตรงนี้นะครับผมมอนตรงนี้นะครับบอกเลยว่า EXP ในการแบบว่า drop การ์ดอะนะครับ เอาง่ายๆว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่คุณจะได้การ์ดแบบชัวร์ๆแม่งจะเด้งแบบรัวๆมากนะครับผมบอกเลยว่าอาชีพที่วาง skill spam บนพื้นเช่นพวกพระนะครับหรือนักเวทเนี่ยจะได้เปรียบมากนะครับเปอร์เซ็นต์ในการที่แบบว่าเราจะได้การ์ด drop แบบชัวร์ๆเนี่ยมันจะดีดแบบเยอะมากๆนะครับผมไอ้ตรงนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นจุด bug monster นะครับเพราะดูสังเกตดีๆครับมันตายแล้วมันเกิดเลยทันทีนะครับผมต่อมาครับ เรามาดูจุดที่2ครับ ที่ผมแนะนำนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็น จุดเกิดตัวSkeleton Walker เนี่ยนะครับแบบ2กองนะครับผม นี่นะครับตรงนี้นะครับซึ่งจะเป็น snipe สาย sharp เนี่ยก็สามารถยิงได้เช่นกันนะครับหรือจะเป็นนักเวทนะครับเป็นนักเวทยืน gravity ก็ได้หรือจะเป็น snipe สาย ADL ก็ได้แต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักเวทลง gravity 2กองนะครับกับเป็น snipe สาย sharp เนี่ยมันจะเร็วสุดๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นประเภทที่แบบโดนฮิตเดียวตายนะครับหรือไม่ก็สำหรับบางคนที่ลง Gravity Field ทีเดียวแบบหายไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองย้าย channel หาให้ดูแล้วกันว่าเอ๊ะ แนวอื่นเนี่ยมันมีอาชีพอื่นอยู่หรือเปล่านะครับ ไปครับ อันแรกเราเจออะไรครับอันนี้คือการอ๋ออันนี้คือน่าจะเป็น snipe นะครับผมอันนี้จะเป็น sniper นะครับเห็นปะถ้าเป็น sniper สาย ADL เนี่ยจะช้ากว่าสาย Sharp Shooting นะครับผม อันนี้เป็นเนี่ยอย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับถ้าเป็นเนี่ย Wizard Gravity เห็นไหมครับทีเดียวแตกหมดนะครับอย่างเงี้ยนะครับบอกเลยว่าโคตรไวครับ สองกองบอกเลยว่ามอนเกิดถ้าไม่ทันครับและถ้าเกิดว่า Wizard ตัวนี้เนี่ยไปฟาร์มตรงจุดแรกเมื่อกี้ บอกเลยว่ามันจะสนั่นหวั่นไหวกว่านี้เยอะเลยนะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ Skeleton Walker นะครับผมต่อมาเรามาดูตัวที่2ครับนี่ตรงนี้นะครับผม stop ก่อนนะครับก็จะเป็น map Drake ครับเอาง่ายๆเลยนะครับหรือว่า map เรือล่มนะครับมันจะมีอยู่ด้วยกันถ้าเป็นที่ผมแนะนำจริงๆมี2จุดแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งที่เขา เป็นมอน bug แต่ว่าตรงนี้มันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราวิ่งมาครับวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ map แค่นี้ทำไมมันจะวิ่งลงยากจังครับ ทีอย่างเงี้ยชอบมาอยู่ทางซ้ายพอทีบอลบอสเกิดเนี่ยไปอยู่ทางขวา ไหนๆก็นี่ถึงแล้วนะครับผม ผมพามาดูตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่า มันเป็นจุดฟาร์ม Hydra นะครับตรงนี้ครับเห็นไหม นี่คือจุดแรกที่ผมแนะนำนะเห็นไหมครับดูง่ายๆเลยครับ Gravity 3วงของนักเวทครับ เห็นป่ะเขาจะลงวางที่ Hydra นะครับ Hydra ก็ตายเกิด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 เห็นไหมครับอันนี้เรียกว่าจุดมอน bug นะครับผมก็คือมันตายเกิดรัวๆเลยนะครับผมเห็นนะ ตายเกิดรัวๆเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับ เนี่ยนี่คือจุดแรกนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีอีกจุดหนึ่งแต่ว่าผมมาแนะนำจุดนี้ก่อนจุดตรงนี้เนี่ยก็ตายเกิดเช่นกันแต่ว่าตรงเนี้ยมันมีข้อเสียตรงที่ว่า มันชอบมีมอนตัวอื่นนะครับผม มารังควานนะครับผม ดังนั้นการที่คุณจะฟาร์มตรงจุดพวกมอนเหล่าตรงนี้ได้นะครับผมมันจะต้องวิ่งลากครับแล้วก็ให้ลูกน้องเนี่ยดึงมอนเอาไว้แล้วให้มันอยู่ตรงกลางนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้เนี้ยนะครับตัวนักเวทที่ลง Gravity Field เห็นไหมเขาวิ่งลากมอนครับแล้วให้มอนไปตีนะครับผมไอแมงกะพรุนไว้แค่นั้นเองนะครับและอันนี้ครับคือจุดที่2ที่ผมแนะนำอีกนะครับก็เป็นจุดมอนเกิด bug เช่นกัน เห็นไหมครับส่วนใหญ่มอน bug เนี่ยดูเด็มันจะอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็ตายเกิดตายเกิดทั้งที่ Gravity Field ของคุณอ่ะมันลงอยู่เห็นไหม บอกเลยว่า มันได้เปอร์เซ็นต์ในการ drop การ์ดเพิ่มเร็วมากนะครับผม เพิ่มเร็วมากๆเลยแล้วนี่คือ2จุดใหญ่ๆเลยแล้วกันนะครับเป็นจุดมอน3ตัวถ้าเป็นใน ADL นะครับแต่ว่าบอกเลยว่าจุดตรงพวกนี้เนี่ยคุณจะไม่สามารถสู้พวกนักเวทได้เลย เพราะว่านักเวท Gravity เนี่ยนะครับลงไปเนี่ยมอนมันตายแล้วยังไม่โผล่ขึ้นมาเลยนะครับผม ดังนั้นก็ตามนี้นะครับนี่คือตัวที่2ต่อมาครับเรามาดูตัวที่3ครับจริงๆเนี่ย map นี้นะครับเป็น map ที่ drop การ์ดวัวแต่ว่า ผมแนะนำอยู่จุดเดียวด้วยกันจริงๆมันมีหลายจุดนะครับจุดทางซ้ายบนตรงนู้นน่ะตรงซ้ายกลางตรงนั้นน่ะมันจะมีมอนที่เกิดแบบ bug ด้วยครับแต่ว่ามันยืนตัวเดียวครับ ซึ่ง มันไม่คุ้มนะครับกับมอน3ตัวนะครับมันก็ไม่คุ้มเช่นกันตรงนี้สำหรับคนที่เป็นสายแบบว่าโลภมากสายแบบว่าชอบยิงเยอะๆหรืออยากได้แบบว่าวัวล้วนๆนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่มีวัว2กองนะครับยืนอยู่ติดกันเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสามารถเอาสไน ADL มาฟาร์มแต่จุดนี้ผมรู้สึกว่า มันจะไม่สามารถใช้สาย Sharp Shooting ได้นะครับผมเพราะว่ามอนค่อนข้างที่จะไม่ได้เกิดจุดเดิม แต่ว่ามันจะอยู่บริเวณเดิมต้องใช้คำว่ามันอยู่บริเวณเดิมแต่มันไม่ได้อยู่จุดเดิมเห็นไหมครับการที่เราจะตั้งสาย sharp ได้นะครับมันต้องเล็งให้องศาดีๆถึงจะโดน3ตัวถูกไหม หรือไม่ก็ต้องเกิดจุดเดิมซ้ำๆแล้วเราต้องเอียงให้โดนนะครับมันก็จะมีรัศมีในการยิงดังนั้นจุดนี้ผมมั่นใจว่ามันไม่น่าเอาสาย sharp มายืนได้นะครับถึงยืนมันก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ถ้าเป็นนักเวท Gravity อ่ะนะครับโยน2วงอ่ะ บอกเลยว่ามันจะคุ้มกว่านะครับผมแล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับการ์ดโจมตี3ใบที่จำเป็นในการเล่นเกมนี้มากๆนะครับผม ต่อไปครับเราไปดูการ์ดที่ใส่ชุดเกราะกันบ้างนะครับผมใบแรกนะครับก็จะเป็น เจ้าตัว Sandman แล้วกันนะครับเพราะว่าการ์ดตัวนี้เนี่ยก็ต้องใช้ลงด้วงนะครับTOC นี่จุดนี้เลยครับ จุดนี้ครับเป็นจุดที่ใช้ฟาร์มการ์ด Sandman แม่จะไปใช้กาอะไรครับผม ลองย้ายดูครับว่ามีแนวไหนมีคนฟาร์มอยู่ไหมแต่รู้สึกว่าตรงนี้เนี่ย มัน จะไม่ค่อยมีคนมาฟาร์มนะครับแล้วบอกเลยว่าจริงๆอ่ะตรง2จุดเนี้ยมันจะคุ้มสุดๆแล้วนะครับผมก็ไม่เข้าใจเขาไปยืนฟาร์มตรงอื่นกันนะครับแต่ว่าที่ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นจุดที่แบบควรจะต้องมาฟาร์มมากกว่าเพราะว่ามันเกิด2กองติดกันเลยครับ ผมลองฆ่าให้ดูแล้วกัน นะครับ ปึ๊บนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดตรงนั้นนะครับ3ตัว แล้วมันก็จะเกิดทางซ้าย3ตัวเห็นไหมครับจุดมันจะอยู่ใกล้กันถ้าเป็นนักเวทโยน gravity จะง่ายมากนะครับหรือถ้าเป็น snipe สาย sharp ก็เล่นได้ นะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่าอีกกองหนึ่งกองทางขวาเนี่ยจะเก็บหมดหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเป็น ADL เนี่ยสบายชิวๆนะครับผมง่ายๆเลยนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับจุดฟาร์มตัว Sandman นะครับการ์ดเกาะนะครับ ต่อไปอีกตัวหนึ่งครับนี่ตรงนี้ครับก็จะเป็น Swordfish นะครับผมจุดฟาร์ม Swordfish จริงๆมันก็มีจุดอื่นด้วยนะครับที่มันเกิดแบบ bug แต่ว่าจุดนี้จะดีที่สุดครับเพราะว่ามันจะอยู่ถึง2 ถึง 3กองนะครับซ้ายบนสุดเลยนะครับผม คุณวิ่งมาเลยครับผมซ้ายบนสุดเลยตรงนี้ครับ ถ้าผมนับจริงๆน่าจะมีอยู่ประมาณ3กองครับมายืนติดกันเลยนะครับซึ่งก็แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นพระนะครับผมสายแม็กนัท นักเวทกาวิตี้สไนนะครับสไนสาย ADL นะครับยิ่งถ้ามีซามูด้วยเนี่ยปาดหายปาดหายนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่จะฟาร์มการ์ด Swordfish ได้แบบว่า พุ่งพล่านมากนะครับผมยังไงก็ลองดูนะครับผม ไปครับตัวต่อไปครับผมก็จะเป็นตัวนี้ครับ พาซาน่าจะมีแนะนำอยู่2จุดนะครับจริงๆมันมีหลายจุดนะแต่ว่า2จุดเนี้ย ที่ผมให้มันแบบว่าเป็นจุดที่ดีๆเลยนะครับนี่ก็คือจุดแรกครับ จุดเนี่ยผมกดแผนที่จิ้มไม้ดูแล้วนะมันจะยืนติดกันเลยครับ2กอง ตรงนี้ก็จะมี พวกพระนะครับผมพวกพระ แล้วก็จะเป็นพวกสไน ADL สไนชาร์ป หรือว่าจะเป็นนักเวทกาวิตี้นะครับก็บอกเลยว่าเขาก็อยู่ตรงเนี้ยฟาร์มพาซาน่าเนี่ยแบบว่าดูเดือดเลยนะครับเดี๋ยวมันจะมีอีกจุดหนึ่งครับแต่ว่าอีกจุดหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่าง นะครับมันจะอยู่ด้านล่างสุดของ map เลยนะครับบางคนก็จะแบบจะขี้เกียจหน่อยเพราะว่าบางทีแม่ง warp ยากครับการที่จะลงไปจุดล่างสุดนะครับเพราะว่าจุดล่างสุดเนี่ยต้อง warp แบบดูเด็ดูเด็นี่ขนาดเดินจากตรงนี้นะผม warp ไปดู นะครับอ้าวโอ้โหฟุกว่ะ เนี่ยตรงนี้ครับผมเห็นไหมลงมาคุณก็เจอแล้วพระนะครับผม พระแม็กนัทก็มาฟาร์มอยู่ตรงนี้นะครับบอกเลยว่า EXP มันขึ้นเร็วมากนะครับในการ drop การม่วงเนี่ยนะครับแต่ว่าตรงจุดตรงนี้มักจะว่างบ่อยเพราะว่าคนมักจะขี้เกียจ คนมักจะขี้เกียจ warp ลงมานะครับมันเป็น2จุดที่อยู่ใกล้ๆกันเหมือนกันนะเห็นป่ะครับแนวนี้ว่างนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ ผมลองย้ายดูอีกแนวแล้วกันนะ ก็ยังว่างอยู่นะครับผม ก็ลองไปฟาร์มดูครับสำหรับการ์ดพาสนาใครที่แบบว่า หาอยู่นะครับ ก็ ลองไปดูนะครับผมแล้วก็มาดูครับใบสุดท้ายนะครับ ผมก็จะเป็นการ์ดโดเกบินะครับ ผมเปลี่ยนกรอบเป็นธาตุลมนะครับ อย่างพาสนาเปลี่ยนกรอบเป็นไฟนะครับ อย่างแซนแมนเปลี่ยนกรอบเป็นดินนะครับ ตรงนี้เป็นจุดแรกครับที่ไว้ฟาร์มโดเกบิครับจะอยู่2กองติดกันเลยนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยผมเคยฟาร์มด้วยนะ ผมไม่มี stamina แล้วก็ไม่มีทั้ง2อย่างอะทั้ง stamina ทั้ง blessing อะไม่มี แต่ผมฟาร์มมาดอกประดับเฉยเลยผมก็ยังงงอยู่เหมือนกัน ตรงจุดเมื่อกี้นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามัน bug อะไรนะครับ ตรงนี้คือจุดที่2ครับ ก็จะเป็นโดเกบิ2กองยืนด้วยกันนะครับผมที่นี่น่าจะมีประมาณ4จุดครับมันจะมีอยู่ประมาณ4จุดที่ผมแนะนำนะ แล้วมันก็ไม่มีตัวกวนด้วยนะครับผม นี่คือจุดที่2ครับ ก็คือจุดฟาร์มโดเกบินะครับ ผมลองยิงให้ดูเพื่อ reset จุดเกิดมันนะครับ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนครับ ก็จะเป็น2กองนี่มีคนอยู่พอดีนะครับ นี่ snipe อยู่เห็นไหมครับ เกิดไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับผม2กองนี้บอกเลยว่าก็โคตรเร็วแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นมอนแบบ มันเกิดเร็วอ่ะ แล้วก็ลงมาดูจุดสุดท้ายครับ คือจุดที่4นะครับผม ตรงนี้เนี่ยมันจะดีหน่อยสำหรับคนที่แบบว่าต้องการมาหาการ์ดไนเทลด้วย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะมีไนเทลเกิด2กองด้วยนะครับผมมีไนเทล2กองโดเกบิ2กองครับ แล้วถ้าคุณยิงตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่าคุณจะได้ผลพลอยได้ของมอน2ตัวก็คือโดเกบิกับไนเทลสำหรับบางคนที่หาไนเทลอยู่แล้วไม่มีบางคนก็จะใช้ไนเทลถูกไหมในผ้าคลุมอ่ะแต่ว่าบางคนเขาก็ใช้บาโฟจูเนียก็แล้วแต่คน นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็เท่ากับว่าคุณได้ลุ้นการ์ดไป2ตัวนะครับผม โดยส่วนใหญ่แล้วตรงนี้ จะเป็นพื้นที่แบบว่าคับที่สุดเลยแบบว่าคับสนามที่สุดเลยมากี่ทีก็จะเจอคนฟาร์มตรงนี้นะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับการ์ดม่วง7ใบ ที่จำเป็นที่ต้องใช้ในเกมนี้นะครับผมก็ฝากไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งจุด bug จุดมอนเกิดหลายๆกองนะครับผมยังไงก็อย่าลืมครับฝากไว้ด้วยกันนะครับเงาะ Channel นะครับผมชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครนะครับผมยังไงก็ฝากกด Subscribe ให้เป็น100,000 sub ไวๆแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจ้ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม อย่าลืมครับถ้าจะเติมเกมถูกนะครับต้อง ZGOTH ครับผมบ๊ายบายจ้ะ